พวกเธอรู้หรือเปล่า ประเทศจีนเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากที่สุดในโลกเลยนะ
รู้สิ ประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นพันๆปีเลย ราชวงศ์ก็มีหลายราชวงศ์ด้วย
จริงเหรอ แต่ปัจจุบันไม่มีราชวงศ์แล้วนี่
ใช่แล้วล่ะ เพราะประเทศจีนได้เปลี่ยนการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นแบบสาธารณรัฐแล้ว
แล้วทำไมประเทศจีนถึงยกเลิกใช้การปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ล่ะ
ถ้าจะให้เล่านะ ก็ยาวเลยล่ะ จะฟังไหมล่ะ เสี่ยวเปา
อืมอืม เอาสิ อยากฟัง
ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สิ้นสุดในราชวงศ์ชิง หรือที่คนจีนเรียกกันว่า ชิงเฉา อยู่ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งหกสี่สี่ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง รวมแล้วราชวงศ์ชิงก็ปกครองจีนเป็นระยะเวลา สองร้อยหกสิบเจ็ด ปี เป็นสมัยที่ถูกปกครองโดยชนต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวจีนฮั่น เป็นราชวงศ์ที่เป็นชนเผ่าแมนจู ราชวงศ์ชิงมีจักรพรรดิหรือหวงตี้ทั้งหมด สิบสาม องค์
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเชียว เสี่ยวเปาจำไม่ได้หรอก เอาช่วงท้ายๆเลยได้ไหมปิงปิง
โอเค ได้เลย ในปลายสมัยราชวงศ์ชิง การบริหารบ้านเมืองนั้นย่ำแย่ และการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงเกิดขึ้นอย่างมากมายเป็นวงกว้าง กระแสความคิดสังคมไม่ได้พัฒนา ประชาชนจีนที่ติดฝิ่น ร่างกายอ่อนแอขาดความมั่นใจในตนเอง สังคมศักดินาจีนค่อยๆเข้าสู่ระยะเสื่อมโทรม ประชาชนจีนมีความเดือดร้อนทุกข์ยาก จึงก่อการเคลื่อนไหวต่อต้านจักรวรรดินิยมและศักดินานิยมต่างๆ เช่น กบฏไท่ผิง หรือไท่ผิงเทียนกัว ในปี หนึ่งแปดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งแปดหกสี่ ซึ่งเป็นกบฏชาวนา มีอิทธิพลใหญ่หลวง โจมตีการปกครองของราชวงศ์ชิงอย่างรุนแรง เพื่อช่วยประเทศชาติและกอบกู้ชะตากรรมของตน ภายในชนชั้นปกครองเอง ราชวงศ์ชิงก็ได้ดำเนินการปฏิรูป เช่น การเคลื่อนไหว หยางอู้หยุ่นต่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ราชสำนักชิง ส่งนักศึกษาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ และศึกษาประสบการณ์จากประเทศตะวันตกที่ทันสมัยแล้ว ด้วยความหวังว่าจะนำวิทยาการสมัยใหม่มาปรับปรุงประเทศชาติ
ฟังแล้วสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนั้นคงวุ่นวายน่าดูเลย
ใช่แล้วล่ะ เพราะเกิดสงคราม การก่อกบฏ และมีรัฐประหารเกิดขึ้นมากมายเลย เช่นสงครามฝิ่นและกบฏนักมวย
โอ้โห อยากฟังเลยอะ เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ได้เลย เอาสงครามฝิ่นก่อนละกัน สงครามฝิ่นเป็นสงครามระหว่างราชวงศ์ชิงกับชาติตะวันตก ซึ่งนำโดยจักรวรรดิอังกฤษ สงครามฝิ่นได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นเลยว่า ราชวงศ์ชิงไม่ได้มีอำนาจและความแข็งแกร่งเหมือนในอดีตอีกต่อไป และเนี่ยนับเป็นจุดที่นำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์ชิงในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ อีกด้วยนะ
แล้วสงครามเกิดขึ้นตอนไหนอะ
ในต้นศตวรรษที่ สิบเก้า นั้น จีนส่งออกสินค้าเป็นจำนวนมากในประเทศยุโรป แต่จีนกลับไม่ได้ให้ชาติยุโรปเข้ามาทำการค้าในจีนมากนัก ในช่วงเวลาเดียวกัน บริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษต้องการเข้ามาทำการค้าในจีน อังกฤษจึงเริ่มนำเอาฝิ่นเข้ามาขายในจีน ซึ่งตอนนั้นฝิ่นนับว่าเป็นยาเสพติดที่มีความร้ายแรงและผิดกฎหมายในจีน แต่อังกฤษก็หาได้ใส่ใจ เพราะฝิ่นได้ทำกำไรมหาศาลให้กับอังกฤษ พ่อค้าชาวอังกฤษจึงเริ่มขายฝิ่นในจีนมากขึ้น ทำให้ชาวจีนเสพติดเป็นจำนวนมาก
เยอะขนาดนี้ จีนจัดการเรื่องฝิ่นยังไงหรอ
ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า จักรพรรดิเต้ากวงได้สั่งการให้ปราบปรามการค้าฝิ่นของอังกฤษ โดยการส่งจดหมายขอร้องให้อังกฤษหยุดค้าฝิ่นในจีนสักที แต่อังกฤษก็ดื้อดึงจะค้าฝิ่นต่อไป จักรพรรดิเต้ากวงก็เลยส่งขุนนางที่ชื่อว่าหลินเจ๋อฉุยเดินทางไปยังกวางโจวเพื่อที่จะยึดฝิ่นของอังกฤษและทิ้งลงทะเล หลังจากเหตุการณ์นั้นจีนกับอังกฤษก็เลยเกิดการขัดแย้งกัน
แล้วสงครามเริ่มขึ้นรึยัง
นี่ไง กำลังจะเล่า ในวันที่ สิบแปด มีนาคม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า อังกฤษจึงประกาศสงครามกับจีน สงครามฝิ่นจึงเริ่มต้นขึ้น กองทัพเรือของอังกฤษบุกโจมตีเมืองต่างๆ ทางชายฝั่งตะวันออกของจีน ถึงแม้ว่าดูเหมือนจีนจะมีกำลังพลมากกว่าหลายเท่า แต่ก็ไม่สามารถต่อกรกับอังกฤษได้ เพราะอังกฤษถือว่าเป็นจักรวรรดิที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก กองทัพของอังกฤษทั้งแข็งแรงทั้งทันสมัย ต่างกับจีนที่มีระบบกองทัพโบราณคร่ำครึ และเรือรบที่เป็นแค่สำเภาไม้ อังกฤษสามารถยึดครองเมืองต่างๆ ตามชายฝั่งของจีนได้หลายเมือง โดยเฉพาะเมืองกวางตุ้ง ที่เป็นจุดศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญของจีน และอังกฤษยังสามารถปิดเส้นทางสัญจรทางน้ำที่สำคัญของจีนได้อีกด้วย ท้ายที่สุดสงครามก็สิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ด้วยความพ่ายแพ้ย่อยยับของจีน
จีนแพ้อังกฤษแบบนี้มีข้อเรียกร้องอะไรไหม
มีแน่นอน หลังสงครามครั้งนั้น อังกฤษบังคับให้จีนทำสนธิสัญญาหนานจิง ซึ่งเนื้อหาก็คือ จีนจะต้องเปิดเมืองท่าเพื่อค้าขายกับอังกฤษทั้งสิ้น ห้า แห่ง คือเซี่ยงไฮ้ กวางตุ้ง หนิงโป ฝูโจว และเซี่ยเหมิน โดยจีนจะต้องอนุญาตให้อังกฤษค้าฝิ่นอย่างเสรี แถมรัฐบาลจีนยังต้องชดใช้ค่าฝิ่นที่ทำลายไป และจีนยังต้องจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามให้อังกฤษอีก
โอ้โห สงครามนี้ส่งผลกระทบต่อจีนมากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย
อ่ะอ่ะใจเย็นๆ ในสงครามครั้งนี้เป็นแค่สงครามครั้งแรกเท่านั้น เพราะหลังจากนี้ไม่กี่ปี จีนกับอังกฤษก็ทำสงครามกันอีกครั้ง สงครามฝิ่นครั้งที่สอง หรือที่รู้จักกันในชื่อ สงครามแอโร่ ถึงแม้ว่าสงครามฝิ่นครั้งแรกจะจบไปแล้ว พร้อมกับทำสนธิสัญญาหนานจิงขึ้นมาแล้ว แต่จีนกับอังกฤษก็ยังคงมีปัญหากันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งสาเหตุหลักก็คือ อังกฤษจะให้จีนเปิดเมืองท่าทั้งห้า และทำให้การค้าฝิ่นในจีนถูกกฎหมาย แน่นอนว่าจีนไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้องของอังกฤษ และจีนพยายามอดทนอดกลั้นที่จะไม่ทำสงครามกับอังกฤษอีกครั้ง แต่แล้วปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ก็ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เกิดสงครามรอบใหม่ระหว่างจีนกับอังกฤษขึ้นมา โดยเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ของจีนบุกยึดเรือขนส่งสินค้าของอังกฤษที่ชื่อว่าแอโร่ เดิมทีเรือลำนี้เคยเป็นเรือของพวกโจรสลัดมาก่อน ก่อนที่จีนจะทำการยึดและนำมาขายต่อให้กับอังกฤษ ซึ่งเรือแอโร่ก็ได้จดทะเบียนเป็นเรือสัญชาติอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะ
อ้าว ทำไมจีนถึงยึดเรือของอังกฤษล่ะ
ก็จีนให้เหตุผลในการยึดเรือว่า ลูกเรือของเรือลำนี้ทำตัวเป็นโจรสลัด ซึ่งลูกเรือส่วนใหญ่ก็เป็นชาวจีนที่ลักลอบสินค้าผิดกฎหมายเข้ามาขายในจีน เหตุการณ์นี้ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับอังกฤษ อังกฤษได้ประกาศว่าการกระทำของจีนเป็นการฝ่าฝืนและไม่ยอมทำตามสนธิสัญญาหนานจิง และยังถือว่าไม่ให้เกียรติอังกฤษอีกด้วย ในขณะเดียวกันก็เกิดเหตุการณ์บาทหลวงฝรั่งเศสถูกฆ่าตายโดยชาวจีนอีก ดังนั้นฝรั่งเศส อังกฤษ และอเมริกา จึงร่วมกันเป็นพันธมิตรร่วมในสงครามต่อจีน สงครามฝิ่นครั้งที่สองจึงเริ่มต้นขึ้น สงครามฝิ่นครั้งที่สองนี้ทั้งสองฝ่ายใช้เวลาสู้รบกันนานถึงสี่ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บทสรุปของสงครามฝิ่นครั้งที่สองก็ไม่ได้ต่างไปจากสงครามครั้งแรกเลย เพราะกองทัพชาติตะวันตกเอาชนะจีนได้อย่างไม่ยากนัก เพราะว่าเทคโนโลยีและศักยภาพการรบของชาติตะวันตกอยู่เหนือกว่าจีนมากๆ ในช่วงท้ายของสงครามครั้งนี้ กองทัพพันธมิตรตะวันตกสามารถยึดครองเมืองปักกิ่งที่เป็นเมืองหลวงของจีนได้ เลยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ของชาวจีน
ฉันว่าครั้งนี้จีนโดนกลุ่มพันธมิตรเรียกร้องอีกแหงๆเลย
ถูกต้อง หลังจากสงครามครั้งที่สองสิ้นสุดลงแล้ว พันธมิตรตะวันตกก็ได้บังคับให้จีนลงนามในสนธิสัญญาทั้งสิ้นสองฉบับ คือสนธิสัญญาเทียนจิน และสนธิสัญญาปักกิ่ง แต่จีนปฏิเสธไม่ให้อังกฤษตั้งสถานทูตในเมืองปักกิ่งตามข้อตกลงในสนธิสัญญาเทียนจิน ก็เลยเกิดการสู้รบขึ้นมา แต่สุดท้ายจีนก็พ่ายแพ้อีกครั้ง หลังจากจีนพ่ายแพ้สงครามฝิ่นทั้งสองครั้ง ก็ส่งผลให้ความยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่ชาวจีนและราชวงศ์ชิงเคยภาคภูมิใจ ต้องถึงการล่มสลายลง
ความรู้แน่นขนาดนี้ใช้เวลาอ่านกี่วันเนี่ย
ยังก่อน ยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้ราชวงศ์ชิงเสื่อมถอยอีก นี่เลย กบฏนักมวย เป็นการรวมกลุ่มกันของชาวจีนผู้รักชาติ เนื่องจากในตอนนั้นต่างชาติเข้ามามีอิทธิพลในจีน และได้ส่งกำลังทหารและมิชชันนารีมาเผยแพร่คริสตศาสนา ทำให้ชาวจีนไม่พอใจ จึงเกิดการรวมกลุ่มกบฏนักมวยขึ้น
แล้วทำไมถึงเรียกว่านักมวยล่ะ
ก็สมาชิกกลุ่มแต่ละคนมีความสามารถทางด้านศิลปะการต่อสู้ ทำให้ถูกเรียกว่าเป็นนักมวย เริ่มแรกกลุ่มกบฏคิดจะล้มราชวงศ์ชิงด้วย เนื่องจากราชวงศ์ชิงก็ไม่ใช่ชาวฮั่น แต่เป็นพวกแมนจู ซึ่งก็คือต่างชาติ พอรู้ราชสำนักชิงก็นั่งไม่ติดแล้ว ต้องระวังภัยทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งก็มหาอำนาจตะวันตกที่เข้ามาในจีน อีกด้านก็เป็นชาวฮั่นอยากจะโค่นล้มราชสำนัก แต่ทั้งสองฝ่ายก็คิดได้ว่าภัยคุกคามที่แท้จริงเนี่ยคือชาวตะวันตก ทั้งสองก็เลยจับมือกันต่อต้านชาวตะวันตก โดยราชสำนักก็ส่งกำลังมาช่วยกลุ่มกบฏ กลุ่มกบฏได้สังหารชาวตะวันตกในจีน รวมทั้งชาวจีนที่เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ก็ถูกสังหารด้วย แต่ในเวลาต่อมา กองกำลังนานาชาติเก้าประเทศ ญี่ปุ่น อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน เบลเยียม รัสเซีย ออสเตรีย สหรัฐอเมริกา และอิตาลี ก็ได้ส่งกำลังเข้ามาปราบ ได้บุกเข้าไปยังปักกิ่ง และเอาชนะกองทัพกบฏ และกองทัพของราชวงศ์ชิงได้ และเรื่องสุดท้ายถือเป็นการกบฏที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ชิง หรืออาจจะเป็นหนึ่งในการกบฏที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ก็คือกบฏไท่ผิง กบฏนี้เริ่มขึ้นในเดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หัวหน้าก่อการก็คือ หงซิ่วฉวน อดีตบัณฑิตตกยาก ได้พบกับบาทหลวงในศาสนาคริสต์ และอยากให้สังคมเกิดความเสมอภาคกัน เหมือนในคำสอนของศาสนาคริสต์ ก็เลยก่อการจลาจลต่อต้านทางการ ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม กองทัพไท่ผิงได้ยึดเมืองหนานจิง ครองดินแดนทางใต้ของจีน ซึ่งสั่นคลอนอำนาจรัฐของราชวงศ์ชิงอย่างรุนแรง กองกำลังกบฏไท่ผิงเนี่ยก็เลยถูกกองทัพของราชวงศ์ชิงปราบปรามลงไป
ว้าว เป็นเรื่องที่ดุเดือดและน่าสนใจมากเลย
ปิงปิงเองก็มีเรื่องราวที่ดุเดือดและน่าสนใจไม่แพ้กันในราชวงศ์ชิงมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะ
ว้าว จริงเหรอ เล่าเลยเล่าเลย เราพร้อมฟังมาก
เอาล่ะ นอกจากสงครามและกบฏ ในฝั่งราชสำนักเองก็มีอีกหนึ่งคนสำคัญในราชวงศ์ชิงที่เราน่าจะคุ้นหูกันดี นั่นก็คือพระนางซูสีไทเฮา พระนางซูสีไทเฮามีอิทธิพลในช่วงปลายราชวงศ์ชิงมาก นางได้รับเลือกเป็นสนมของพระเจ้าเซียนเฟิง นอกจากความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องเกินสตรีนางใดของพระนางซูสีไทเฮาแล้ว พระนางมักจะช่วยเหลือพระเจ้าเซียนเฟิงในเรื่องเอกสารราชการอยู่บ่อยครั้ง และมีความรู้ราชการงานการเมืองเป็นอย่างดี ต่อมาพระนางยังได้ให้กำเนิดพระราชโอรสแก่องค์จักรพรรดิและเป็นโอรสเพียงหนึ่งเดียวอีกด้วย สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้พระนางกลายเป็นว่าที่มารดาขององค์รัชทายาท แต่ยังทำให้พระนางได้เลื่อนตำแหน่งเป็นซูสีไทเฮา พระมเหสีชั้นสอง เป็นรองแค่เพียงพระมเหสีชั้นหนึ่งอย่างสมเด็จพระอัครมเหสีเจิน หรือซูอันไทเฮาเท่านั้นเอง ในช่วงเวลาที่เกิดสงครามฝิ่นขึ้น กองทหารผสมของสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศส ได้เข้าโจมตีกรุงปักกิ่งจนต้องทำให้องค์จักรพรรดิเซียนเฟิงได้เสด็จลี้ภัย พร้อมด้วยข้าราชบริพารผู้ภักดีออกจากกรุงปักกิ่ง ไปประทับยังพระราชวังที่เมืองเฉิงเต๋อ มณฑลเหอเป่ย เมื่อจักรพรรดิเซียนเฟิงได้ทราบข่าวความพินาศย่อยยับของกรุงปักกิ่ง พระองค์ก็โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก วันๆจึงเอาแต่กินเหล้าและสูบฝิ่น จนตรอมใจสิ้นพระชนม์ในพระชนมายุเพียง สามสิบ พรรษาเท่านั้น เมื่อพระเจ้าเซียนเฟิงสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งแปดหกหนึ่ง พระโอรสนั้นก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ พระเจ้าถงจื้อหรือถงจื้อตี้ พระนางซูสีไทเฮาในฐานะราชมารดาของพระเจ้าถงจื้อ จึงได้เป็นพระพันปี กลายเป็นชือสีไทโฮหรือพระพันปีชือสี
แต่เพื่อไม่ให้เกิดการสับสน เราจะใช้คำว่าซูสีไทเฮาเล่าเรื่องต่อไปนะคะ
แต่เพราะพระเจ้าถงจื้อยังทรงพระเยาว์นัก จึงได้แต่งตั้งคณะผู้สำเร็จราชการแทน อันประกอบด้วยข้าราชบริพารผู้ที่มีความจงรักภักดีจำนวนแปดคนช่วยกันดูแล และยังทรงโปรดให้พระพันปีฉืออันหรือซูอันไทเฮาและซูสีไทเฮาควบคุมดูแลการทำงานของคณะผู้สำเร็จราชการอีกชั้นหนึ่ง เพื่อเป็นการคานอำนาจของคณะผู้สำเร็จราชการ จนกว่าโอรสน้อยจะพร้อมขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่ปรากฏว่าการบริหารงานของคณะผู้สำเร็จราชการกับพระนางซูสีไทเฮาและพระนางซูอันไทเฮามักมีเรื่องขัดเคืองกันอยู่เนืองๆ ในที่สุดด้วยความทะเยอทะยานของพระนางซูสีไทเฮา พระนางจึงชักชวนซูอันไทเฮาวางแผนรัฐประหารเพื่อยึดอำนาจจากคณะผู้สำเร็จราชการ และในที่สุดพระนางซูสีไทเฮาก็ยึดอำนาจจากคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้สำเร็จ แล้วขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการพร้อมกับพระพันปีฉืออัน พอพระพันปีฉืออันสิ้นพระชนม์ลงในปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง พระนางจึงสำเร็จราชการแทนแต่เพียงผู้เดียว ต่อมาด้วยความที่องค์จักรพรรดิถงจื้ออัดอั้นตันใจที่ไม่สามารถคิดทำอะไรได้เต็มที่สมกับความเป็นกษัตริย์ แต่ต้องทำตามอำนาจของพระนางซูสีไทเฮาเท่านั้น หรืออาจจะเป็นเพราะวัยที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นของพระองค์ พระองค์จึงหันไปใช้ชีวิตสำมะเลเทเมาอยู่กับสุรานารี จนทรงติดเชื้อซิฟิลิสจากหญิงบริการ และเสด็จสวรรคตด้วยโรคนี้ในวัยเพียง สิบแปด พรรษาเท่านั้น โดยไม่มีทายาท พระนางซูสีไทเฮาจึงยกหลานของตนขึ้นเป็นฮ่องเต้ และยังใช้อำนาจอยู่เบื้องหลังอีกหลายปีต่อมา
เดี๋ยวก่อนนะ จักรพรรดิถงจื้อไม่มีลูกนี่ แล้วซูสีไทเฮาไปเอาหลานมาจากไหน
พระนางซูสีไทเฮายังมีหลานชายอีกคนนึงก็คือเจ้าชายจ้ายเถียน เป็นโอรสของเจ้าชายฉุนกับน้องของซูสีไทเฮาเอง เจ้าชายฉุนก็คือน้องชายของจักรพรรดิเซียนเฟิง ดังนั้นเจ้าชายจ้ายเถียนก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนด้วยอายุเพียงสี่พรรษาเท่านั้น โดยถูกขานพระนามว่าพระเจ้ากวางซูหรือกวางซี่ที่เรารู้จักกันนั่นเอง
แบบนี้นี่เอง อายุแค่สี่ขวบ ซูสีไทเฮาก็เลยชักใยอยู่เบื้องหลังได้ง่ายดายเลย
ใช่แล้วล่ะ การบริหารบ้านเมืองในสมัยของพระเจ้ากวางซี่นั้น คาดว่าจะดำเนินไปอย่างไร้ข้อขัดแย้งกับผู้มีอำนาจตัวจริงหลังม่านไม้ไผ่ เพราะสามารถครองราชย์ได้ยาวนานถึง สามสิบสาม ปี คือตั้งแต่อายุเพียง สี่ พรรษา จนถึงอายุ สามสิบเจ็ด พรรษา แล้วก็สิ้นพระชนม์จากไป แต่ข้อมูลบางแหล่งระบุว่าที่จริงจักรพรรดิกวางซี่ทรงพยายามเปลี่ยนแปลงระบอบเก่าคร่ำครึหลายอย่างในประเทศ เพื่อให้ทันต่ออารยธรรมตะวันตกที่คลืบคลานเข้ามา แต่พระนางซูสีไทเฮาไม่ทรงโปรดเท่าไหร่นัก จึงใช้กำลังทหารทำการปฏิวัติยึดพระราชอำนาจจากองค์จักรพรรดิและขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการอีกครั้ง ในที่สุดจักรพรรดิกวางซี่ทรงเสด็จสวรรคตอย่างตรอมตรมในราชวังฤดูร้อนที่พระนางซูสีไทเฮาขังพระองค์ไว้ ว่ากันว่าพระนางซูสีไทเฮาเป็นคนวางยา เพราะกลัวว่าพระเจ้ากวางซี่จะสร้างความยุ่งยากและเดือดร้อนแก่บริวารและขุนน้ำขุนนางฝ่ายตน จึงตัดสินใจลอบวางยา เพราะการชันสูตรศพของจักรพรรดิกวางซี่โดยรัฐบาลจีนนั้นได้พบว่าปริมาณของสารหนูที่ตรวจพบมีมากถึง สองพัน เท่าจากปริมาณที่อาจพบได้ในร่างกายมนุษย์ทั่วไป แต่หลังจากจักรพรรดิกวางซี่สิ้นพระชนม์ได้ไม่นาน พระนางซูสีไทเฮาก็มาสิ้นพระชนม์ในเวลาไล่เลี่ยกัน หลังจากที่พระนางซูสีไทเฮาสิ้นพระชนม์ การรุกรานของชาติตะวันตกก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จนถึงกาลอวสานของราชวงศ์จีน แต่ก่อนที่พระนางซูสีไทเฮาจะสิ้นพระชนม์ พระนางได้แต่งตั้งเจ้าชายปูยี หรือผู่อี เป็นจักรพรรดิ โดยพระนางซูสีไทเฮามีพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา รวมๆแล้ว ซูสีไทเฮาเป็นผู้ปกครองประเทศจีนโดยพฤตินัยถึง สี่สิบแปด ปี
หมายความว่าจักรพรรดิปูยีก็เป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีนน่ะสิ
ใช่แล้วล่ะ จักรพรรดิองค์สุดท้ายคือ จักรพรรดิส่วนถงหวงตี้ หรือปูยี มีชีวิตอยู่ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าศูนย์หก ถึง หนึ่งเก้าหกเจ็ด แต่ปกครองประเทศจีนได้เพียง สี่ ปีเท่านั้น โดยขึ้นครองราชย์ในปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด ซึ่งตอนนั้นจักรพรรดิปูยีมีอายุเพียงสองขวบเท่านั้นเอง หลังจากที่พระนางซูสีไทเฮาสิ้นพระชนม์ลง บ้านเมืองก็ย่ำแย่ลงทุกที ในขณะนั้นเอง ดอกเตอร์ซุนยัตเซน ซุนจงชาน ได้วางแผนที่จะโค่นอำนาจของราชวงศ์ชิงมานานแล้ว และได้รวบรวมกำลังของตนไว้ เรียกว่าพรรคก๊กมินตั๋ง หรือจงกัวกัวหมินตั๋ง ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เกิดการปฏิวัติซินไห่ ซินสวนเก๋อมิ่ง ที่นำโดยดอกเตอร์ซุนยัตเซน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งใหญ่ พรรคก๊กมินตั๋งก็เข้ายึดเมืองอู่ช่าง และยึดคลังแสง พร้อมทั้งกำลังทหารส่วนใหญ่ไว้ได้ ต่อมาทางมณฑลต่างๆ ก็ได้ประกาศอิสรภาพจากราชวงศ์ชิง กำลังของฝ่ายปฏิวัติก็เข้มแข็งขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ราชวงศ์ชิงหรือแมนจูหมดสิ้นทุกหนทางแล้ว อีกทั้งยังได้ความร่วมมือจากหยวนชื่อไข่เข้าบีบคั้นเชื้อพระวงศ์ในราชวงศ์ชิง เพื่อให้ล้มราชวงศ์ และมีคำสั่งให้องค์จักรพรรดิสละราชสมบัติในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ทางฝ่ายปฏิวัติยื่นข้อเสนอให้กับราชวงศ์ชิงว่า ถ้าหากยอมล้มราชวงศ์จะได้ค่าตอบแทนมากมาย แต่ถ้าไม่ยอมล้ม แม้แต่ชีวิตก็ไม่อาจรักษาไว้ได้ และทางฝ่ายปฏิวัติก็ได้จัดตั้งรัฐบาลของตนเองไว้แล้ว โดยแต่งตั้งดอกเตอร์ซุนยัตเซนเป็นประธานาธิบดีคนแรก และในที่สุดทางราชวงศ์ชิงก็ทนแรงกดดันไม่ไหว ต้องยอมสละราชสมบัติในปีถัดมา ก็เป็นอันว่าพลพรรคของดอกเตอร์ซุนยัตเซนก็สามารถทำการยึดอำนาจจากราชวงศ์ชิงได้สำเร็จอย่างรวดเร็วจนคาดไม่ถึง ซึ่งการที่สามารถล้มราชวงศ์ได้อย่างรวดเร็วนั้น ก็คงเนื่องมาจากราชวงศ์ชิงนั้นเน่าเฟะเต็มที่แล้ว สะกิดนิดเดียวก็โค่น รัฐบาลสาธารณรัฐจีนได้ออกประกาศการปฏิบัติต่อจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ชิงอย่างเป็นธรรม หลังจากสละราชสมบัติ จนในปี หนึ่งเก้าสองสี่ ปูยีถูกขับออกจากพระราชวังต้องห้าม และดำรงชีวิตดุจสามัญชนคนทั่วไป
ที่แท้การปฏิวัติซินไห่นี่เองที่ทำให้ราชวงศ์ชิงและระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ล่มสลายลง
ใช่แล้วล่ะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ค้นหาข้อมูลเพิ่มได้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะ มีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับราชวงศ์ชิงและประเทศจีนให้ได้ศึกษาอีกเยอะเลยแหละ
นี่นี่นี่เสี่ยวเปาเจอแล้ว เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับราชวงศ์ชิงหรือว่าแมนจู เดี๋ยวเสี่ยวเปาจะเล่าให้ฟังนะ ราชวงศ์ชิง หรือแมนจู เป็นราชวงศ์สุดท้ายก่อนสถาปนาเป็นระบบสาธารณรัฐ เป็นยุคที่จักรวรรดิจีนเสื่อมถอยความเจริญทุกด้าน เป็นยุคที่จีนถูกรุกรานโดยชาติมหาอำนาจตะวันตกอย่างรุนแรง ในยุคจักรวรรดินิยมหรือล่าอาณานิคม เริ่มถูกรุกรานจากชาติตะวันตก เช่น สงครามฝิ่น ซึ่งจีนรบแพ้อังกฤษ ทำให้ต้องลงนามในสนธิสัญญาหนานจิง และประกาศห้ามชาวจีนออกทะเล เพื่อหวังป้องกันไม่ให้คนเหล่านี้หลบหนีออกนอกประเทศ และต้องการปราบปรามพวกกลุ่มต่อต้านที่ต้องการล้มล้างราชวงศ์ชิง เพื่อกอบกู้ราชวงศ์หมิง และในราชวงศ์ชิงก็สร้างวัฒนธรรมขึ้นหลายอย่าง เช่น บังคับให้ผู้ชายจีนไว้หางเปียยาวแบบแมนจู คือไว้หางเปียยาวด้านหลังและโกนผมครึ่งศีรษะ หากใครฝ่าฝืนจะต้องโทษประหารชีวิต บังคับให้ใส่เสื้อแบบแมนจูที่เรียกว่าเสื้อหมากว่า มีการนำภาษาแมนจูมาใช้เป็นภาษาราชการ แต่สุดท้ายก็กลับมาใช้ภาษาจีนเหมือนเดิม เป็นสมัยที่มีการตรวจตราข้อบังคับของสังคมตามแบบวัฒนธรรมแมนจู และมีวรรณกรรมที่เด่นเกิดขึ้นชื่อ ความฝันในหอแดงของเชาจัน มีเนื้อเรื่องที่สะท้อนสังคมศักดินาของจีนที่กำลังเสื่อม ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ยุคใหม่ หงโหรวเมิ่ง เป็นนวนิยายที่แต่งขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด หรือราชวงศ์ชิง ผู้แต่งชื่อ เฉาเสวี่ยฉิน มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ตอน แต่ ยี่สิบแปด ตอนนั้นได้สูญหายไป เป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวในตระกูลมั่งคั่งในระบบศักดินา เป็นนิยายแนวสัจจนิยมที่มุ่งสะท้อนความเละเทะของระบบศักดินา เปิดโปงชีวิตฟุ้งเฟ้อของชนชั้นสูง จึงเป็นหนังสือต้องห้ามในยุคนั้น ราชสำนักใช้คุกอักษรจัดการกับผู้ประพันธ์หนังสือต้องห้าม ดังนั้นเฉาเสวี่ยฉินจึงไม่แต่งแบบแสดงออกมาตรงๆ แต่ได้ซ่อนความจริงไว้ในระหว่างบรรทัดของเรื่องราว เช่น การเล่นความหมายของอักษร ปริศนาคำกลอน หากอ่านฉบับภาษาจีนจะเข้าใจความหมายที่แฝงไว้ แต่ฉบับภาษาไทยจะเข้าใจเพียงผิวเผินเท่านั้นคือ รู้เรื่องราวแต่ไม่อาจวิเคราะห์ความหมายที่แฝงได้ นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า หงโหรวเมิ่ง เป็นชีวิตจริงที่เกิดขึ้นในตระกูลของผู้แต่ง ซึ่งเป็นตระกูลขุนนางผู้ใหญ่ในราชสำนักชิง เฉาเสวี่ยฉินได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผ่านการใช้ตระกูลเจี๋ย อันเป็นตระกูลสมมุติในเรื่องนั่นเอง
ตอนนี้เสี่ยวเปาเริ่มเก่งขึ้นแล้วสินา
นั่นสิ เก่งมากๆเลย รู้จักใฝ่เรียนใฝ่รู้ อีกหน่อยคงเก่งกว่าพวกเราแน่ๆเลย
แน่นอนสิ เพราะประวัติศาสตร์จีนน่ะมีมาอย่างยาวนาน เสี่ยวเปาเริ่มรู้สึกชอบและอยากรู้เรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะเลย